อันดับที่ห้า นักฆ่ารัดคอแห่งบอสตัน เป็นคดีปริศนาฆาตกรรมอำพรางที่เมื่อหลายปีก่อนได้ถูกคลี่คลายคดีไปแล้ว ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ถูกนำมาสอบสวนใหม่ ชนวนเหตุเพราะเกิดความสงสัยว่าจริงๆแล้วฆาตกรที่จับได้จะใช่ฆาตกรตัวจริงหรือไม่ คดีนี้เป็นคดีที่โด่งดังไปทั่วอ่าวแบ็กเบย์ในบอสตัน นักฆ่าใจโหด ข่มขืน และฆ่ารัดคอผู้หญิง สิบเอ็ด คนตายในบ้านของตัวเอง คดีนี้ปิดฉากลงโดยการสารภาพของอัลเบิร์ต เดอซาโว แต่ต่อมาคดีฆาตกรรมปริศนาเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เมื่อครอบครัวของหญิงหนึ่งในผู้ตายพบหลักฐานที่ส่อพิรุธ การรื้อคดีเป็นได้แค่การบังหน้าของตำรวจ และไม่มีความรับผิดชอบใดๆเพิ่มมากขึ้น เดอซาโวจะใช่ฆาตกรตัวจริงหรือเปล่า หรือว่านักฆ่าจอมโหดผู้นี้ยังคงลอยนวลอยู่ จนบัดนี้เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป อันดับที่สี่ สัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส เรื่องเล่าที่โด่งดังเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายเพลซิโอซอรัส หรืออีลาสโมซอรัส สัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่ในทะเลยุคเดียวกับไดโนเสาร์ ซึ่งผู้คนที่นี่ตั้งชื่อให้มันว่าเนสซี มันจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นเป็นครั้งคราว จนทำให้หลายคนสนใจติดตาม เพื่อจับภาพสัตว์ประหลาดตัวนี้ แล้วบางอย่างก็เป็นจริง เมื่อมีภาพของวัตถุลึกลับเคลื่อนไหวอยู่ในทะเลสาบชื่อก้อง เคยพบเห็นจากอดีตจนถึงปัจจุบันกว่า สี่พัน ครั้ง แต่ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นตัวอะไรกันแน่ ถึงอย่างไรหลายคนต่างก็เชื่อว่าเนสซี สัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสนั้นมีอยู่จริง แต่เราจะได้เห็นหรือไม่ก็คงต้องขึ้นอยู่กับตัวเนสซีเอง ว่าจะขึ้นมาโชว์ตัวตอนไหนใช่ไหมล่ะครับ อันดับที่สาม Crop Circle ถูกค้นพบครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ที่เฮิร์ตฟอร์เชียร์ ประเทศอังกฤษ วงกลมประหลาด รูปร่างแปลกๆที่เกิดขึ้นกลางทุ่งนาและไร่ข้าวโพดของชาวบ้าน นำความเสียหายปนความสงสัยให้กับเจ้าของที่บริเวณนั้นเป็นอย่างมาก มีทฤษฎีหลายทฤษฎีถูกตั้งขึ้นมาเพื่อตอบคำถามของ Crop Circle บ้างก็ว่าอาจจะเป็นเพราะยานของมนุษย์ต่างดาวมาลงจอด ไม่แน่ก็อาจจะเป็นข้อความหรือภาษาที่ใช้สื่อสารกันระหว่างมนุษย์ต่างดาว หรืออาจจะเป็นแค่เพียงวงกลมที่ถูกมนุษย์มือบอนสร้างขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจแค่นั้นเองก็ได้ ปัจจุบันมี crop circle เกิดขึ้นทั่วอังกฤษรวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง อันดับที่สอง ยักษ์แห่งเกาะอีสเตอร์ เดินทางมาสัมผัสกับเกาะปริศนาที่โดดเดี่ยว เวิ้งว้าง กลางมหาสมุทร รูปสลักหินลึกลับ ขนาดมหึมากว่า แปดร้อย รูป เรียงรายเต็มฝั่งทั่วเกาะอีสเตอร์ ทั้งที่ไม่มีคนอาศัยอยู่บนเกาะนี้เลย รูปสลักนี้มาจากไหน สร้างขึ้นได้อย่างไร อาจจะเป็นชาวโพลินีเชียน ชนพื้นเมือง ที่มาตั้งรกรากเมื่อคริสตศักราช สี่ร้อย เป็นผู้สร้างขึ้น แต่ทำไมถึงสร้างและมาอยู่บริเวณนี้ได้อย่างไร ยังคงเป็นปริศนาดำมืด ด้วยวิวัฒนาการความรู้ของคนในอดีต เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะยกหินที่หนักกว่า เจ็ดสิบห้า ตันมาไว้ตามชายฝั่ง ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ถึงกระนั้นทุกวันนี้รูปปั้นเหล่านั้นก็ยังคงถูกทิ้งไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างเราๆค้นหาคำตอบกันต่อไป อันดับที่หนึ่ง แจ็คเดอะริปเปอร์ แจ็คเดอะริปเปอร์เป็นสมญานามของฆาตกรต่อเนื่อง ซึ่งก่อคดีสะเทือนขวัญในกรุงลอนดอน เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงพฤศจิกายนปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เหยื่อของแจ็คเดอะริปเปอร์ล้วนเป็นหญิงโสเภณีในย่านไวท์แชปเปิล แหล่งสลัมเสื่อมโทรมในเขตอีสต์เอนด์ สมญานามนี้ได้มาจากชื่อท้ายจดหมาย ซึ่งโผล่ออกมาระหว่างเกิดการฆาตกรรมขึ้น เหยื่อของแจ็คจะเป็นผู้หญิงหากิน ซึ่งล้วนถูกของมีคม เชือดคอ และโดนคว้านเอาอวัยวะออกไป แต่ที่น่ากลัวก็คือ ทุกครั้งที่เกิดเหตุฆาตกรรม มักจะไร้วี่แวว หรือหลักฐานที่จะหาตัวฆาตกร ปัจจุบันมีผู้ที่หลงไหลในการศึกษาเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมสุดโหดนี้จำนวนมาก จนมีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นนักริปเปอร์วิทยาเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นสิบอันดับปริศนาของโลกที่ยังคงหาข้อพิสูจน์ไม่ได้จนมาถึงทุกวันนี้ และก็ยังมีปริศนาอีกมากมายในโลกนี้ที่ยังคงรอการพิสูจน์ ไม่แน่คุณอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ค้นพบนั้นก็ได้